ผมจะ พาท่านผู้ฟัง ไปร่วมฟังไปร่วมคุยกับ ผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสารุโน นะครับ เพื่อ ดูถึง ทิศทางนะครับ เพื่อ ดูถึง ทิศทางนะครับ การ ท่องเที่ยวชุมชนของตำบลทุ่งตำเสาต่อไปนะครับว่า ถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะพัฒนากันไปในจุดไหน จะพัฒนากันไปในทิศทางใดนะครับเมื่อคืนผมนั่งคุยกับปลัด เทศบาลเมืองทุ่งตำเสา ในงานศพนะครับที่ วัดหูแร่นะครับท่าน ปลัดก็ฝาก เน้นย้ำในการพัฒนานะครับในเรื่องของการ พัฒนา ผู้นำชุมชนท่องเที่ยวนะครับให้มีผู้นำ จริงๆนะครับ พัฒนาในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ พัฒนาในเรื่องของ การตลาด นะครับการหาลูกค้า ว่าหาอย่างไร พัฒนาในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยว ฐานที่มั่น ในการท่องเที่ยว พัฒนาในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยว นะครับพัฒนาในเรื่องของ เอกลักษณ์อัตลักษณ์เรื่องของอาหารการกินเรื่องของเมนูนะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสารุโนนะครับว่าท่านผู้เชี่ยวชาญ ได้วางกรอบ ได้วางหลักสูตร ไว้ อย่างไรในการเดินต่อของท่องเที่ยวชุมชนตำบลทุ่งตำเสาท่านผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับท่านผู้เชี่ยวชาญ เล่าให้ท่านผู้ฟังให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามรับฟังรายการ ได้มีส่วนร่วมรับรู้หน่อยครับว่า ท่องเที่ยวชุมชนตำบลทุ่งตำเสาเมื่อมาถึงณวันนี้ มาถึงณจุดนี้เนี่ยเราจะเดินต่อกันไปอย่างไรเราจะต้องพัฒนาตรงจุดไหนกันต่อเชิญครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับก็ที่ประชุมกันล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ท่านนายกชอบปิณการนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งตำเสา ได้เชิญประชุม มีคุณวิชาญมีผมนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการท่องเที่ยว แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลมี แหล่งท่องเที่ยวนะครับมี คณะกรรมการท่องเที่ยวชุมชนของทุ่งตำเสา ได้ทำการสรุปบทเรียนเรื่องการท่องเที่ยวกัน ก็ ภาพก็ออกมาดังนี้ครับก็คือว่า เราก็เห็นว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา ทุ่งตำเสาได้วางรากฐาน ในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนได้มาเป็นอย่างดี ทีนี้โจทย์ในการเดินต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานสำคัญที่จะต้องร่วมมือกัน เราได้วิเคราะห์ในเรื่องของ กลุ่มเป้าหมายของนักท่องเที่ยว ซึ่งเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่ท่องเที่ยวโดยอิสระ ก็คือหมายความว่า เมื่อท่านอยากเที่ยวท่านก็เดินทางมาเลยโดยไม่ต้องบอกใครท่านก็จะไปตามสถานที่ ที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ จะมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติคือน้ำตกโตนาช้างน้ำตกต่างๆและก็ เป็นสถานที่ของเอกชนผู้ประกอบการ ร้านอาหาร นะครับ จุดเนี้ยก็จะมีจะมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วแหละ นะครับส่วนจุดที่สองที่เรากำลังทำอยู่คือการจัดการท่องเที่ยวชุมชน ที่ให้นักท่องเที่ยวนัดหมาย กันล่วงหน้าเพื่อให้ชุมชนได้ทำการต้อนรับ นี่คือการท่องเที่ยวชุมชนที่เรากำลังดำเนินการ และก็ กำลังเสนอทางเลือกเป็นทางเลือกที่สาม ทางเลือกที่สามเนี่ยหมายความว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่นักท่องเที่ยวสามารถ เดินทางมาเที่ยวได้เหมือนกับกรณีแรก ซึ่งจุดนี้นะครับคุณวิชาญ ชุมชนต่างๆยังทำได้น้อย ผมก็เห็นว่าถ้าเราใส่ แนวทางที่สามเข้าไปด้วยเนี่ย คือแนวทางที่สามแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เคยเที่ยวตามรอยตามรอยของทัวร์แต่ปรากฏว่า ถ้ามาโดยไม่บอกเนี่ยก็จะไม่เจออะไร นะครับเพราะว่าชุมชนไม่ได้เตรียมการเอาไว้ ทุ่งตำเสาก็เลยคิดเรื่องทางเลือกที่สามด้วยทางเลือกที่สามก็คือ จุดท่องเที่ยวของชุมชนที่พร้อม ให้ที่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาโดยธรรมชาติก็มาเจอ นะครับผมยกตัวอย่างเช่นในสวนเกษตรต่างๆ ที่ทุ่งตำเสาเนี่ยนักท่องเที่ยว พอรู้ว่ามีจุดท่องเที่ยวเหล่านี้ก็สามารถเดินทางมาเหมือนการเที่ยวน้ำตกก็จะมาเจอเกษตรกรที่กำลังทำสวนอยู่ มาเก็บผักผลไม้ได้อะไรทำนองนี้ครับ ก็จะเป็นภาพที่จะออกมา ให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบว่า ก็จะมีอยู่สามทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวคือหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วในทุ่งตำเสาของผู้ประกอบการและก็แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ อย่างที่สองเนี่ย เป็นจุดท่องเที่ยว ที่ เราได้พัฒนาขึ้นยกระดับขึ้นประกาศประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่าท่านก็สามารถมาได้นะครับเช่นแปลงเกษตรต่างๆเนี่ยนะครับ หรือหรือ สถานที่ที่เป็นจุด สายมูเทวสถานสายศิลปะ การอนุรักษ์เช่นบ้านปีมีดอะไรทำนองเนี้ย นะครับแล้วก็ทางเลือกที่สามคือเป็นคณะ นะครับเป็นคณะทัวร์เป็นคณะทัศนศึกษา ทางเลือกที่สามนี่ก็จะจัดให้เต็มรูปแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือคือเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ครับคุณวิชาญ
ครับนะครับ ในส่วนเรื่องของ การพัฒนาคนที่เป็นผู้นำ ผู้นำกลุ่มในวันที่ วิชาญ ไม่ได้นำอยู่ในพื้นที่ในวันที่ท่านผู้เชี่ยวชาญไม่ได้นำอยู่ในพื้นที่เราไปทำที่อื่น ในพื้นที่ควรจะมีผู้นำอย่างไรนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในยุคปัจจุบันควรประชาสัมพันธ์อย่างไร ในเรื่องของการตลาดการทำการตลาดเนี่ยชุมชนควรจะมีนักการตลาดอย่างไรในปัจจุบันครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับเมื่อแหล่งท่องเที่ยวเราพร้อมเนี่ยนะครับ ก็จะมีอีกสองประเด็นที่คุณวิชาญบอกก็คือเรื่องการตลาดกับเรื่องของนักเล่าเรื่อง นะครับก็ได้คุยกับทางเทศบาลเนี่ยนะครับท่านนายกท่านรองปลัดท่านปลัดก็ได้เห็นชอบ ในหลักการในการที่จะพัฒนาอบรมเชิงปฏิบัติการนักจัดการท่องเที่ยวชุมชนมืออาชีพ คือนักท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยทางคุณวิชาญได้อบรมไป รุ่นที่หนึ่งเป็นการปูพื้นฐาน รุ่นที่สองเนี่ย หลักสูตรที่สองจะเป็นหลักสูตรมืออาชีพนะครับก็หมายความว่า ผู้ประกอบการท่องเที่ยวชุมชนทั้งหลายเนี่ยจะได้รับการพัฒนา แบบ เชิงปฏิบัติการจริงๆนะครับเน้นการปฏิบัตินำทฤษฎี นะครับโดยวิทยากรก็คุณวิชาญเป็นหลักเนี่ยในฐานะที่มีประสบการณ์ในการจัดทัวร์มามากกว่าห้าร้อยทัวร์เนี่ย นะครับก็จะเห็นของจริง ก็จะ มาฝึกอบรมให้กับนักเล่าเรื่องซึ่งเป็นซึ่งเป็นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไกด์ท้องถิ่นเป็นไกด์ชุมชน นะครับตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่เป็นประธานกลุ่ม จนไปถึงเด็กนักเรียนที่อยู่ในชุมชนเป็นไกด์เยาวชน นะครับและอย่างที่สองเนี่ยเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็จะให้มีความสามารถในการที่จะนำเสนอ เรื่องนี้เห็นชอบร่วมกันว่าก็จะมีการ พัฒนาอบรมเชิงปฏิบัติการ เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ทดท่องเที่ยวจริงของศิษย์เก่าคณะทรัพยากรธรรมชาติ นะครับโดย จะมา เขาเรียกว่าทดสอบทดสอบดูว่าก่อนอบรมเนี่ยความสามารถในการเล่าเรื่อง ในการนำเที่ยวของ ชุมชนทุ่งตำเสาเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะเป็นการทดลองในวันที่ยี่สิบหก เราก็จะเอาข้อมูล ที่ได้จากการสังเกตเนี่ยมาเป็นโจทย์ในการที่จะอบรม เชิงปฏิบัติการนะครับส่วนการประชาสัมพันธ์นะครับ ชุดแรกที่เราได้ทำไปตอนสองเดือนก็คือ ประชาสัมพันธ์โดยโดยเครือข่ายการท่องเที่ยวของคุณวิชาญที่ ให้ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยมาช่วยประชาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ตอนนี้ทาง ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ร่วมกันประชาสัมพันธ์แต่ยังไม่พอ นะครับการประชาสัมพันธ์ที่จะไปถึงกลุ่มเป้าหมายสามกลุ่มที่ว่าเนี่ย นะครับยังไม่ทั่วถึงอันนี้ก็จะต้องทำต่อเนื่องครับ และคิดว่าตอนนี้นะครับเทคนิคของการประชาสัมพันธ์ชุมชนก็สามารถดำเนินการเองได้นะครับ ทางคุณวิชาญเองทางทัวร์ทางไทยเองก็ช่วยได้เยอะ นะครับแล้วก็ อาจจะต้อง อาศัยมืออาชีพเข้ามาช่วยด้วยนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบในสิ่งที่ทุ่งตำเสามี จุด ของ การตลาดนะครับผมก็มองเป้าหมายไปเป็นจุดใหญ่สองกลุ่มนะครับคือกลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วไปกับกลุ่มที่จะมาศึกษาดูงาน นะครับ ซึ่งคิดว่ากลุ่มที่จะมาศึกษาดูงานเนี่ยก็เป็นกลุ่มใหญ่พอสมควร เรื่องนี้นะครับ จะต้องสร้างคุณค่าในเรื่องของวิชาการของทุ่งตำเสา ดึงออกมาเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งถอดบทเรียน ให้กับหน่วยงานต่างๆภาคส่วนต่างๆ และก็ ดึงความร่วมมือของมหาวิทยาลัยต่างๆลงไปในพื้นที่ ซึ่งมหาวิทยาลัยก็จะมีแหล่งทุนที่จะเข้ามาร่วมในการพัฒนาพื้นที่ด้วย ก็จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งของทุ่งตำเสา ในเชิงของวิชาการไปพร้อมๆกัน เรื่องนี้ก็จะอยู่ในแผนของการดำเนินการครับคุณวิชาญครับ
ครับ ถ้า หากว่า มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดมีชุมชนมีเทศบาล มีอบตใด อยากจะ ทำเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเหมือนที่ ตำบลทุ่งตำเสากำลังทำอยู่อยากจะทำหลักสูตรด้วย อยากจะจัดอบรมด้วยหรือว่าอยากจะ ก็เรียกว่า เข้า เป็นแผนเป็นโครงการด้วยเนี่ย ต้องทำอะไรอย่างไรบ้างครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับก็ในฐานะที่ผมเคยอยู่อบจสงขลามาก่อนนะครับ ฝ่ายที่รับผิดชอบนะครับก็ บรรจุ หลักการเบื้องต้นไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณก่อนนะครับ สามารถตั้งงบประมาณกลมๆมาไว้นะครับ ถ้าสะดวกที่สุดก็ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับก็จะทำให้เกิดความคล่องตัวในเรื่องของการดำเนินงาน ในในการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน แล้วก็ส่วนหลักสูตรนะครับก็สามารถที่จะใช้หลักสูตรของทุ่งตำเสาได้ นะครับผมเล่าคร่าวๆเช่นเริ่มด้วยการศึกษาวิเคราะห์พื้นที่ นะครับมาถอดศักยภาพถอดสินทรัพย์ของพื้นที่ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ พัฒนานักจัดการท่องเที่ยวชุมชนหลักสูตรพื้นฐาน นะครับโดยเอา เจ้าของแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยมาฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสักสองวันหนึ่งคืน นะครับแล้วต่อด้วยการลงไปทำเส้นทางในพื้นที่ นะครับอีกสักประมาณ สองสาม วันนะครับแล้วก็ประชุมสรุปบทเรียนออกมาให้เป็นเส้นทางการท่องเที่ยว และก็จะต่อด้วยกิจกรรมการทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อประเมินดูว่า มีจุดแข็งจุดอ่อนที่จะต้องปรับปรุงอะไรบ้าง แล้วก็จะเฟสแรกเนี่ยจะปิดท้ายด้วยการ ทดลองทำทัวร์ท่องเที่ยวจริง นะครับผมว่าในในในงบประมาณ ไม่เกิน ห้าแสน บาทเนี่ยก็สามารถที่จะทำบรรจุลงเป็นกิจกรรมในแผนงานการท่องเที่ยวชุมชนในข้อบัญญัติเอาไว้ได้นะครับรายละเอียดเนี่ยปรึกษากับเทศบาลเมืองทุ่งตำเสาได้ครับ ก็สามารถทำได้ในในทุกท้องถิ่นทั้งเทศบาลทั้งอบตครับคุณวิชัดครับ
ครับขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทัศทวินสารุโนนะครับที่ เข้ามา ช่วยให้ข้อมูลให้รายละเอียดนะครับขอบคุณครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ